ไม่มีใครคาดคิดว่าเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง วันที่ชาวอเมริกันน่าจะได้ใช้ชีวิตตามปกติ กลับกลายเป็นวันโศกนาฏกรรมที่ชาวโลกจะไม่มีวันลืม กลุ่มผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินพาณิชย์สองลำ ขับพุ่งเข้าชนตึกแฝด World Trade Center จนทำให้ตึกทั้งสองถล่มลงมา ขณะที่เครื่องบินที่ถูกจี้อีกลำ พุ่งเข้าชนตึกแพนตากอน อาคารที่ทำการของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คน บาดเจ็บอีกกว่า หกพัน คน นับเป็นการก่อวินาศกรรมครั้งใหญ่ จนสร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายผ่านไป พื้นที่บริเวณนี้ถูกเรียกกันติดปากว่า Ground Zero มีการส่องไฟขึ้นไปบนท้องฟ้าในรูปของตึกแฝด และจัดพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในบริเวณนี้เป็นประจำทุกปี จนกระทั่งได้มีการสร้างอนุสรณ์และพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ สิบเอ็ด กันยายน บริเวณ Ground Zero ตามด้วยการสร้างตึก One World Trade Center เพื่อเป็นศูนย์กลางธุรกิจการค้าแห่งใหม่ เพื่อก้าวผ่านอดีตที่เลวร้ายและเจ็บปวด แต่ก็ยังไม่ทอดทิ้งความทรงจำของเหตุการณ์ร้ายๆ และผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ ย้อนกลับไปช่วงหลังเกิดเหตุการณ์
And uh,
nine one one
uh, there's an old poster out west, as I recall, that said, "Wanted,
ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยูบุช ระบุเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้าย
dead or alive."
และพุ่งเป้าไปที่กลุ่มอัลไคดา สหรัฐดำเนินนโยบายสงครามต่อต้านการก่อการร้าย และหมายหัวนายอุสมะบินลาเดนหัวหน้ากลุ่มอัลไคดาในทันที หนึ่งเดือนต่อมากองทัพสหรัฐร่วมกับกองทัพอังกฤษบุกอัฟกานิสถาน โค่นล้มรัฐบาลตาลิบัน ด้วยข้อกล่าวหาตาลิบันให้ที่พักพิงอุสมะบินลาดิน และกองทัพยังได้บุกอิรัก โค่นล้มซัดดัมฮุเซนด้วยข้อหาที่ว่าอิรักครอบครองอาวุธอานุภาพทำลายล้างสูง ก่อนที่สงครามระหว่างกลุ่มก่อการร้าย และสหรัฐที่ร่วมกับกองกำลังนาโต้ในพื้นที่ตะวันออกกลางจะบานปลายและยืดเยื้อมาตลอด จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด
United States conducted an operation that killed
ประธานาธิบดีบารักโอบา มาประกาศว่า
Osama bin Laden,
สามารถสังหารนายอุสมะบินลาดินได้สำเร็จ
leader of Al Qaeda.
แต่สงครามและปัญหากลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางกลับไม่ได้สิ้นสุดลงตามไปด้วย ด้วยกลุ่มอัลไคดาที่สหรัฐพยายามปราบปรามมาตลอดกว่า สิบ ปี ถูกแทนที่ด้วยกลุ่มรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส ที่เรียกได้ว่ามีความโหดร้ายกว่าและป่าเถื่อนกว่า แม้โศกนาฏกรรมตึก World Trade Center จะผ่านมาครบ สิบสี่ ปีแล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเหตุการณ์ในวันนั้นได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของสหรัฐอเมริกาและโลกไปอย่างสิ้นเชิง หลายประเทศเสี่ยงตกเป็นเป้าหมายของการก่อการร้าย ประชาชนต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย คำว่าก่อการร้ายจึงยังคงวนเวียนและตามหลอกหลอนผู้คนทั่วโลกมาโดยตลอด